ทำนาหรือเปล่า ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็มี เนี่ย เล็กๆเหมือนกัน ขอเนี่ยเอาไม้นี้ก่อนนี่คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมีไม้อยู่อันหนึงเป็นไม้ โอเคใช้ได้อยู่ ถ้าเราเจอมันเนี่ยเราเอาไม้เนี่ยหวดมันเลย หวดฟาดหน้ามันเลย คุณผู้ชมครับต้องบอกกันว่าคุณผู้ชมอย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะฮะอันตรายมากครับคุณผู้ชม คือถ้าผมมีเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ย มันก็ยังช่วยได้ ช่วยกันดูช่วยกันป้องกันตัวเองตอนนี้เราเดินออกมาจากที่รถเนี่ยก็ไกลพอสมควรแล้วครับคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดมันมาเนี่ยเราวิ่งกลับรถไม่ทันนะเพราะว่าเราอยู่ไกลแล้วด้วยอ่ะ โอเค เราเดินถอยมาหน่อยดีกว่า แล้วมา ตะโกนล่อมันตรงนี้ ไอ้ผีภารโรงหัวขาด แกอยู่ไหน นี่ตรงนี้ขยะเต็มเลยทำความสะอาดแล้ว ผีภารโรง ฮะไอ้ผีภารโรง ผีภารโรงหัวขาด มันมาแล้ว ตามหาหัวมันอยู่ครับคุณผู้ชม เฮ้ยมาแล้ว ไป คุณผู้ชม เฮ้ยมาแล้วแล้วตอนนี้เราเจอผีภารโรงหัวขาดมันกำลังตามหาหัวอยู่ครับคุณผู้ชม